สามสิบชั้นไหน ดูที่ช่อง เอฟ เอ็ม ได้ตำแหน่งอะไรดูช่อง เอฟ เอ็ม สองถึงสิบสาม ชั้นสอง สิบสามถึงยี่สิบห้า ชั้นสาม ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ชั้นสี่ ของเราตัวที่สามสิบอยู่ในชั้นที่สี่ สามสิบ เนี่ยสามสิบไปนับ หนึ่งนี่นี่อยู่ชั้นนี้สิอันนี้ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามหกใช่ไหม ตัวที่สามสิบอยู่ในชั้นที่สี่ ฮะฮะ จะเป็นสิบเอ็ดจุดห้าได้ไงอ๋ออันนี้สิบสองอ่ะโอเคถูกแล้ว ก็แบบนี้
ตำแหน่งคืออะไร
ตำแหน่งโดตำแหน่งถูกแล้วนี่ นี่ไงตำแหน่งที่เราหานี่แหละคือตำแหน่งที่เราหา <coughs> เนี่ย ตำแหน่งที่หกส่วนสิบของ n ใช่ไหม หกส่วนสิบของข้อมูลไง เราได้มาสามสิบตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่สามสิบ เอฟ เอ็ม ก่อนถึงชั้น เนี่ยเอาใส่ที่ L ได้ยัง ยังได้เอาชั้นไหน ชั้นไหนที่ได้ ชั้นนี้ L เท่าไหร่ จับตัวเลขสุดท้ายบวกตัวเลขแรกหารสองเป็น L สี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็บวกด้วย I I ความกว้างชั้นสมมุติ เนี่ยตำแหน่งได้สิบห้ามาจากไหนสิบห้า อ๋อคนละอันขอโทษด่าไปเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่งไงที่เราได้ เนี่ยนี่คือตำแหน่งที่เราหาคือตำแหน่งแทนเข้าไปตำแหน่งของมัน ตัวไหนละตัวด็อก ตำแหน่งตำแหน่งที่หกส่วนสิบสิจ้าตำแหน่งที่หกส่วนสิบ หกส่วนสิบ n อ่าหกส่วนสิบตำแหน่งที่หนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสิบตำแหน่งที่สองก็เป็นสองส่วนสิบตำแหน่งที่สามก็เป็นสามส่วนสิบ n อ่า เราได้ n ตำแหน่งไหนเราได้เท่าไหร่ ตำแหน่งตำแหน่งได้เท่าไหร่ ตำแหน่งของด็อกหกเลยครับที่เท่าไหร่ R N ส่วนหก R N ส่วนสิบ R คือหก R คือ rank D R R คือหก difference เอ้ย decile คือสิบ หกหารด้วยสิบ n มี n ด้วย n อ่า n n เราเท่าไหร่ n ข้อมูลเราห้าสิบตัว แทงเข้าไปได้ อ่าได้สามสิบ สามสิบเช็คนับมาทีนี้ สามสิบตำแหน่งที่สามสิบดูที่ช่อง เอฟ เอ็ม สองตัวมาอีกสิบเอ็ดตัวเป็นสิบสาม สิบสามมาอีกเท่าไหร่เนี่ย มาอีก สิบสองใช่ไหมเป็นยี่สิบห้า มาอีกแต่เราต้องการตัวที่สามสิบแสดงว่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสองอยู่นี่ใช่ไหม อ่าอยู่ชั้นนี้เราก็ได้ L แล้วก็ดูเดี๋ยว L ชั้นนี้ทีนี้ L ชั้นนี้ ชั้นนี้ก็บอกว่า L ไงอะไรอะไรบวกกัน ใช่บวกทะแยงเป็น นี่ก็นี่บวกหารสองเป็น สิบเอ็ดจุดห้าอ่าใส่ไป L สิบเอ็ดจุดห้าแทนสูตรที่ที่นี่ครบยัง แทนสูตรดิ ครบยัง I ลบนะเฮ้ยลบตัวนี้ลบเลยขั้นได้ลบเลย F M ลบ F M ก่อน
โอ้ย
เออวันนี้หวยออก
ห้าตัว
ฮะ จริงอ่ะ
ไม่จริงหรอ
ตายกูต้องไปซื้อใหม่แล้วกูซื้อ ซื้อไม่ซื้อไม่ทัน ซื้อห้าร้อยก็ใช้นี่ไม่หมด ซื้อหมื่นหนึ่งไม่ถูกก็เสียดายเงินทีนี้ แทนเสร็จหรือยังจะได้เช็คว่าตัวเองเข้าใจหรือยัง decile นะครับ decile ถ้าเราสนใจ decile ที่หกนะฮะเราก็เป็น decile มันส่วนสิบใช่ไหมตำแหน่งที่เราสนใจคือหกส่วนสิบของ n หกส่วนสิบของ n n คือห้าสิบตัว มันจะตกตำแหน่งที่สามสิบ ตำแหน่งที่สามสิบนี่คือเราเช็คตำแหน่งตรงเนี้ยตัวเลขตรงนี้คือที่ตำแหน่งที่เราเช็คน้องก็ไปนับ M เนี่ยมันตรงนี้มีสองตัวแล้ว ตรงนี้ก็มาอีกสิบเอ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเป็นอีกสิบสอง ยี่สิบห้า แต่เราสนใจตัวที่สามสิบก็คือเราสนใจยี่สิบห้าเพิ่มมาอีกสิบเอ็ดนะฮะมันอยู่ในชั้นนี้นะฮะ มันอยู่ในชั้นนี้ ชั้นที่เราสนใจชั้นนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสนใจชั้นนี้ตัวเลขตำแหน่งที่สามสิบนะครับตัวนี้ยี่สิบห้ามานับชั้นนี้ก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สี่สิบห้า หก นะ L ของชั้นนี้น้องก็จับตัวเลขตัวนี้บวกกันหารสอง บวกกันสองเป็นเท่าไหร่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ความกว้างชั้นเอาตัวนี้แล้วกันเนาะสมมติเราตัวนี้นะ สิบเอ็ดลบเก้าเหลือแปด ความกว้างชั้นสี่สิบเก้าลบสิบเอ็ดนะ ตำแหน่งที่เราได้คือสามสิบ ลบ เอฟ เอ็ม ก่อนชั้น เอฟ เอ็ม ก่อนชั้นก็คือยี่สิบห้านะครับ เอฟ เอ็ม ก่อนชั้นคือยี่สิบห้า หารด้วยความกว้างชั้นที่เราสนใจ คือสิบเอ็ด นี่คือด็อกหนึ่ง เอ้ยด็อกหก ด็อกหก เช็คดู นี่คือค่าของด็อกหกนะฮะด็อกหกค่าของมัน อันนี้ตำแหน่งของด็อกหกกับตำแหน่งที่สามสิบของข้อมูล ต่อไปเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบน้องก็ไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเจ็ดสิบส่วนร้อยนะ หารเจ็ดสิบร้อยคูณด้วยสามสิบ ห้าสิบ R R คือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบส่วนร้อยของข้อมูล โอเค ตัดออกสองเป็นสามสิบห้า ตัวที่สามสิบห้าของข้อมูล ตัวที่สามสิบห้าก็อยู่ในชั้นนี้อีกนะฮะ สามสิบห้า สามสิบหกนะครับ ชั้นนี้ก็ได้ตัวเดิม L มันก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า เหมือนเดิม สี่สิบเอ็ดจุดห้า เหมือนเดิม บวกด้วยความกว้างชั้นก็ใช้ตัวเดิมอีกแปด ตำแหน่งที่เราเพี้ยนไปคือสามสิบห้า ความถี่สะสมก่อนถึงชั้นคือยี่สิบห้า ในชั้นคือสิบเอ็ด อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เจ็ดสิบ <coughs> กลืนเสียดาย นี่ยังรักษามารยาทนะปกติก่อนกลืนจะเคี้ยวโชว์ก่อนสามรอบ หิวก็เที่ยงละสิหิวข้าวละสิ ปลากิมไข่เต่าเลยรู้จักไหมรู้จักปลากิมไข่เต่าไหม ขนมสองรสอ่ะ ที่หวานบ้างเออนั่นแหละเออ เออนั่นแหละเขาเรียกปลากิมไข่เต่า หิวละสิหิวละสิ ไหนโจทย์ข้อไหนที่สวย ลองทำโจทย์สักสี่ข้อก่อน ให้มันคล่องตัวเลขก่อนค่อยหนีไป เพราะว่า หน้าสองร้อยสอง หามันทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะครับ หกตัว ข้อเก้าสิบนะฮะเก้าสิบ หาหกตัวนี่แหละ เอา quartile ที่อะไหร quartile ที่สาม ให้หา quartile ที่สาม decile ที่สี่ เปอร์เซนไทล์ที่แปดสิบอ้าว ใช้โจทย์ข้อ ใช้โจทย์ข้อ เก้าสิบนะ แทนให้มันแม่นก่อน เช็คเช็คอ่ามันอ่าอ่ะความกว้างชั้นทุกข้อเท่ากันเพราะนั้นโอกาสผิดพลาดน้อยมาก หามาตั้งแต่ x bar นู่น เอา ยี่สิบยี่สิบเก้าสามสิบสามเก้าห้าสิบอ้าว แม่งกระโดด แม่งกระโดดเสย ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ม่วงเราไปตาม step เดี๋ยวแล้วกูแบ่งตัวเลขเอาแบ่งเลขนี้นะแบ่งช่องนี้เป็น หกกับ หกกับ หกกับอะไรเมื่อกี้สิบสองหกกับหกกับหกอ่ะ หกกับหกก็เป็นสิบสิบ สิบสี่ สิบสิบสี่ สิบสิบสี่แปดสี่อ้าวเนี่ยมันกระโดดตัวไหนอีกล่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบแม่งกระโดดอีก อ้าวก็ได้สิบสองกับสองนี่เป็นอะไรไป แปดสี่โจทย์บนกระดานเด้อเปลี่ยนโจทย์เขาเรียบร้อยแล้ว สิบสองสิบ สิบสี่ สิบสองสิบสิบสี่ก็เป็นสิบสองสองแปดสี่โอเคครบตามกระบวนการ แทนที่ผมจะลบของผมนะผมให้พวกคุณคุณแก้ไข <laughs> สัจใจ ให้แม่นเด้อแม่นแล้วจะพาอีกข้อหนึ่งก็เซกุดบายกันเลย ผมไม่ต้องแทนค่าเฉยๆไม่ได้คูณเลขสักหน่อย ชิวชิว อ๋ออันนี้มันสถิติมสี่นี่ไม่ใช่สถิติมหนึ่งอ้าวเวรกรรมมสี่คอศูนย์หนึ่งสอง ป๊าดแต่ก่อนมสี่มันเรียนยากกว่าเราแบบกว่านี้เลยเหรอ ขู่ขู่ถ้าเอาของม ถ้าขู่เอาของม อ๋อทุกวันนี้เสียงดุเหรออย่าเสียงดุเหรอเสียงดุเหรอ เออ ดูท่าจะมีเริ่มมีอนาคตแล้วมาเรียนสม่ำเสมอราศีมันเริ่มจับด้วยอัตโนมัติคนเราอะ เหมือนเหมือนนิ้วโป้งเริ่มเข้าไปมหาลัยแล้วไงถ้าขยันอีกก็ไปทั้งข้อเท้าเลย เฮ้ย ข้าวมันไก่ลำบกหุงเนาะทำบกหุงลำบกถั่วเนาะ มันก็จะง่ายสุดแล้ว เอาแม่นๆสักข้อที่แบบโจ๊ะๆเลยอะ ทำไม เอ เอมีกี่ชั้นนี่ แปดเลือกชั้นที่สิบสองความถี่สิบสองดีกว่า
ถูกไหมล่ะ
ไม่ไม่ชั้นไหนก็ได้คำตอบสุดท้ายเท่ากัน
ตรงกลางแล้วก็เนาะ
ตรงกลางนับมากลางหรือไม่ถ้ามันไม่กลางก็เลือกตัวเลขความถี่สูงสุด
นี่
ความถี่นี่คือความถี่ในชั้นที่สนใจสูงสุด แล้วก็สร้างช่อง เอฟ ดี ขึ้น เราเลือกนะฮะถ้าเราเลือกมันมีทั้งหมดแปดชั้นไง ชั้นเราก็เลือกคุณจะเลือกเอาชั้นนี้แล้วกัน A ชั้นนี้คือเท่าไหร่ จับบวกกันหารสองได้ หกสิบสี่จุดห้า หกสิบสี่จุดห้า A เมื่อเราได้ A ปุ๊บเราให้ dog dog ชั้น A ในกติกานะถ้าเราให้ A ชั้นนี้ dog ชั้นนี้เป็นศูนย์เลย แค่นี้แหละ A นี้เลือกชั้นไหนก็ได้กะเอากลางๆหรือไม่ชั้นก็อันไหนถี่สุดเลือกชั้นนั้นแหละ นี่คือ A แล้วก็พอเราให้ A ชั้นนี้ dog ชั้นนี้เป็นศูนย์ก่อนหน้านี้ก็เป็นลบหนึ่ง ลบสองลบสามลบสี่ หนึ่งสองสามแล้วก็สร้าง F dog ขึ้น ลบสามสิบสองคูณลงมาลบสิบแปด ลบสิบสอง ลบสิบ ศูนย์ สองสิบหกสิบสองก็สร้างซิกมา เอฟ ดี มา บักนี่สิบสองกับสิบสองหายไป สิบแปดหายไป เหลือลบสี่สิบสอง นะซิกมา เอฟ ดี คือลบสี่สิบสองพัน x bar ก็คืออะไร a บวก i ซิกมา เอฟ ดี หารด้วย n a ก็คือที่เราสมมติคือ หกสิบสี่จุดห้า i คือความกว้างชั้น ความกว้างชั้นเป็นสิบอยู่แล้วนะสิบ ขวาลบซ้ายบนลบล่างนะฮะ เอฟ ดี คือลบสี่สิบสอง หารด้วย n ข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ ซิกมา f เรียกว่า n นะฮะ สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบสอง ห้าสิบหก หารด้วยห้าสิบหกตัวเลขที่เกิดขึ้นเราเรียกว่า x bar เนี่ย x bar ตัวแรก โอเค ต่อไปหาโหมด ฐานนิยม ฐานนิยมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าข้อมูลที่ถี่สูงสุด ถี่สูงสุดชั้นนี้แหละถี่สูงสุดชั้นที่เราเลือกเมื่อกี้แหละ แปด สิบสอง สิบสอง นี่นะสิบสองสูงสุดนะ L ของชั้นนี้คือจับตัวนี้บวกกันหารสองได้ ห้าสิบเก้าจุดห้า L บวกด้วย I difference หนึ่ง difference หนึ่งบวก difference สอง L ก็คือจับบวกกันนั้นสองได้ ห้าสิบเก้าจุดห้า ความกว้างชั้นจับลบกันได้สิบเหมือนเดิม difference หนึ่งคือผลต่างตัวเลขเอามากลบน้อยได้สอง difference หนึ่ง difference หนึ่งคือตัวบนนะครับตัวล่างสิบนะครับ สองบวกสิบ
คือมันทำอันนี้มัน
โอเค ต่อไป median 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 ตำแหน่งของมันคือ n ส่วนสอง ข้อมูลคือ ห้าสิบหก หารสอง ได้ตำแหน่งที่ ยี่สิบแปด ตำแหน่ง ยี่สิบแปด เราก็ต้องไปนับที่ เอฟ เอ็ม นะฮะ สร้าง เอฟ เอ็ม ขึ้นมา แปด ตัว ชั้นนี้ ชั้นนี้บวกอีก สี่สิบหก เป็น ยี่สิบ บวกชั้นนี้มาเป็น สามสิบ บวกชั้นนี้มาเป็น สี่สิบสอง บวกชั้นนี้มาเป็น สี่สิบสี่ บวกชั้นนี้มาเป็น ห้าสิบสอง บวกชั้นนี้มาเป็น ห้าสิบหก อันนี้คือ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ตำแหน่งที่เราสนใจคือชั้นนี้นะ เพราะตัวที่ ยี่สิบแปด นะฮะ N คือตัวที่ ยี่สิบแปด ที่เราสนใจ ตัวตัวนี้ตัวที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ ชั้นนี้ เพราะ L ของชั้นนี้ median คือ L L ชั้นนี้คือ สี่สิบเก้าจุดห้า จับตัวนี้บวกกันหารสอง บวกด้วย I I คือ